เราจะเห็นพี่ป๋อมธุรกิจบุญรัตนธากรครับ ออกมาคุม pace ของกลุ่มใหญ่นะครับตามมาด้วยนักกีฬาจากทีมชาติไทย
ครับ
4-5 คน
ครับขึ้นมาอุดนะครับ
เรียงแถวกันต่อมาเลย เห็นได้ว่า now the gap is 5 minutes and 6 seconds gap ค่อนข้าง
โอ้ 5 นาทีนะ
ห่างแล้วครับ 5 นาที
ผมว่าปล่อยแล้วนะอย่างเงี้ยเป็นเราต้องปล่อยละ
5 นาทีนี่ 3-4 กิโล 3 กิโลแล้วครับ
ครับน่าจะปล่อยแล้วนะไม่น่าจะเข้าแล้วแต่ถ้าได้ถึง5นาทีเนี่ยกลุ่มนำก็เริ่มฟรีขาละ เพราะว่าเร่งไปให้ถึง10นาทีก็คงไม่ใช่มันจะเปลืองแรงเปล่าๆก็คือรักษาอาจจะรักษา time gap limit ที่4นาทีคือ5นาทีคือ ทั้งไหลทั้งไหลทั้งผ่อนทั้งไหลทั้งผ่อนเพื่อให้ เป็นการยืดแล้วหดยืดแล้วหดนะครับ
แล้วตอนนี้5 นาที 6 วินาทีแล้วครับ
นี่คนแซวนะเลิกหมดเอาเงินไปซื้อจักรยาน
อืม
<laughs> ก็แซวกันขำๆเล่นๆนะอย่าไปคิดอะไรมากนะ
ครับผม แล้วก็มีคำถามมาว่า แบบเนี้ย จักรยานของนักปั่นเนี่ย ตลอดการแข่งขัน6วัน6 stage เนี่ยสามารถเปลี่ยนคันได้ไหมเปลี่ยนจักรยานได้หรือไม่ครับ
เปลี่ยนได้ครับผม
อืม
ในแบบว่าสมมติวันนี้ใช้ประเภทรถ aero ในการแข่งทางเรียบอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อีกวันนึงก็อาจจะใช้รถ climber รถเป็นรถแบบที่เบากว่าขึ้นเขา
ขึ้นเขา
ครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
แต่ในปกตินักปั่นจะไม่ชอบเปลี่ยนจักรยานเพราะชอบคือถ้ามีม้าดีของตัวเองอะก็ไม่อยากจะเปลี่ยน
เพราะนักรถจักรยานก็ขึ้นอยู่กับประเภทของ นักปั่นไปในตัวด้วยอยู่แล้วครับบางที
ครับผม
อืม แล้วมีไหมว่าวันนี้ใช้ล้อเท่านี้พรุ่งนี้ใช้ล้อ
อ๋อมีตามปกติเลยครับ
อืม
ครับแต่ล้อเนี่ยปกติจะเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าเฟรมเนี่ยสามารถจะ
ไม่ค่อยเปลี่ยนครับ
นักปั่น
เดิม
จะชอบคือชอบถ้ามาจังหวะตรงนี้ใครก็จะชอบเลยไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับ
อือหือ
เพราะว่าถ้าปั่นเป็นกลุ่มเนี่ยความ aero นี่ตัดไปได้เลยถ้าสมมติว่าไม่ถ้าผมคิดว่าวันนี้ผมจะ time trial หนีกลุ่ม30กิโลเมตรผมจะใช้
อืม ครับ
aero ทุกอย่าง
อืม
แต่ถ้าผมว่าเฮ้ยผมอยู่กับกลุ่ม peloton ไม่ไปไหน ผมก็จะใช้ออเราก็ได้เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ aero มากนะครับ
ครับผมแล้วในส่วนของเกียร์ล่ะเกียร์ไฟฟ้า หรือเกียร์อะไรพวกนี้สามารถใช้ได้ไหม
ใช้ได้ฮะแต่ว่าอยู่ที่คนชอบนะ
ก็อยู่ที่คนชอบอีก
อยู่คนชอบ อยู่แต่งบประมาณใครสะดวกตรงไหนก็สามารถใช้ตรงนั้นครับผม
อืม ครับผม
ล้อก็เปลี่ยนไปตามสภาพทางครับ
อืม
ครับผม
พรุ่งนี้อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าอาจจะมีคนใช้ล้อขอบต่ำลง
อืม
อ่
มา
ตาม
ที่จะเหมาะกับสภาพถนนอย่างการขึ้นเขาที่ชัน
า
อืม
ครับ
ที่จะมีเขาทะลุใช่ไหมครับ
ครับ
มีจุด KOM หลายจุดเลย
นะครับ หลายคนก็
อืม นะก็เป็นการตอบคำถามไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรถสามารถเปลี่ยนได้ในแต่ละวัน
ครับผมแต่ทางนี้ทั้งนั้นครับ
นะครับรวมถึง รวมถึงถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขัดข้องด้วยปัญหาเสียหนักๆพังหนักๆเนี่ยเปลี่ยนรถง่ายกว่าซ่อม
ครับ
ไหม
มีรถส่วนกลางให้นะครับ
อืม
มีการแบบว่าเราจะเห็นรถ service มีการรถที่จะเอา spare รถเอาไว้ใช่ไหมครับเพื่อที่จะ
ครับผม
ครับ
เปลี่ยนระหว่างการแข่งขัน
อืม
พอซ่อมไปเสียเวลา
ครับ
มากๆเลยครับ ในการไล่เข้ากลุ่ม
ก็จะมีรถส่วนกลางนะครับให้ มีทั้งรถทีมและรถส่วนกลางนะครับจะใช้รถแบบไหนก็ได้นะครับ
Now this is a view from the peloton, which is around 5 minutes away from the breakaway groups.
เน้นท่องเที่ยวต่อครับ
ตอนนี้ก็ยังเหลือระยะ ทางอีก ตอนนี้ผ่านไปละ 170 นิดๆกิโลเมตร
ครับ
นะครับเหลือระยะทางอีกประมาณ 30 กิโลเมตร จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ คุณผู้ชมครับเราจะได้เข้าเส้นชัยแล้วครับ
ทุกท่านที่รอคอยกันอยู่นะ
เราจะได้กินข้าวเที่ยงกันแล้วครับ
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ นี่ วันนี้สนุกนะวันนี้สนุกหลายหลายท่านคิดว่ามันไกลแต่ก็สนุกไม่อยากพลาดทุกไฮไลท์ก็นั่งดูนะ
ใช่ครับ
ถ้าใครไม่สะดวกก็เสียบหูฟังนะครับ
หลายๆคนทำงานนะ
ครับ
ทำงานอยู่สายตาทำงานแต่หูฟังเนี่ยเสียบฟังถ่ายทอดสดของเราอยู่
ครับ ถ้าไฮไลท์ปุ๊บสลับจอปุ๊บเนี่ย
ใช่ แอบเปลี่ยนหน้าต่างมาขอดูไฮไลท์สักครู่หนึ่ง
<laughs> สลับจอนะครับ
So now there's only 26 kilometers left until we reach the finish line.
ครับ
อีก26กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ถามแก็บเกือบ5นาทีนะ5นาทีนะ
โอกาสที่กลุ่ม peloton จะไล่เข้ามาในกลุ่ม breakaway เนี่ยเป็นไปได้ยากมากครับ
ครับผม5นาทีนี่เรียกว่ากลุ่มน่าจะไม่ปล่อยมันปล่อยไม่
ปล่อยแล้วครับ
จับนะครับ
ไม่จับแล้วใช่ครับ
เราให้ ทีมของตัวเองที่มีส่วนในด้านหน้าเนี่ยทำเกมมันเองนะครับ
So this is the name of the breakaway groups. Peerpon Chao Chiang Khuang from Thailand Continental Team, Nicodemus Haller from Bike 8, Van Engelen from Bike 8, Valentin Mide from Rujai.com, Ariya Poonsawat from Thailand All Stars, and Sarawut Sirilonachai from Thailand Continental Cycling Team.
ครับส่งกำลังใจเชียร์ครับ2คนจาก ไทยคอนติครับผม1คนจากThailand All Star ครับอเล็กซ์ครับ แล้วก็วาเลนตินมิเด้ครับจากรู้ใจ
ต้อง
รวมถึงอีก2คนครับ ก็ขึ้นมาทำ เขาเรียกว่าขึ้นมาทำเกมให้กับ Bike Aid ครับโฮเลอร์และฟานแองเจเลนครับ
ครับผม แล้วเรียกเป็นนักปั่นน้ำหนักตัวเบานะพรุ่งนี้ถ้าได้เสื้อปุ๊บพรุ่งนี้ต่อนะครับจะได้ใส่เสื้อเกือบจะ2วันนะต้องดูว่าเสื้อจะพรุ่งนี้เราจะสามารถแก้เกมยังไงนะเพราะว่าดูเหมือนแล้วเขาจะเอาเสื้อมากนะตอนนี้
ใช่ ครับ ครับผม
ต้องดูจังหวะสุดท้ายนะใครจะคมกว่าและขยับมาเป็นผู้นำนะครับ
<laughs> มีคุณผู้ชม
เราจะเห็นท่าลงเขาอีกแล้วนะครับ
ครับ นี
จากฮอลเลอร์
่ เท่นะครับท่านนี้แต่อย่าไปทำเล่นนะครับ
เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษบอก don't try at home <laughs> อย่านะครับ
ใช่ฮะ อย่า ไปลองเองที่บ้านนะครับ
Don't try at home please. ประหยัดแรงครับ ลงเขาเร็วแต่อันตรายครับ
ลงเขาเร็วนะอันตรายมากนะ เรียกว่าการ control เนี่ยจะใช้ท่อนแขนนะครับจะลำบากมากนะแต่ถ้าอ้วนนี้หมดสิทธิ์นะติดพุงลงไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเฟรมหักนะอย่าไปลองนะอย่าไปลองทำนะครับ
คือในกลุ่ม Breakaway 6 คนเนี่ย มีอเล็กซ์มาด้วย ซึ่งอเล็กซ์ก็อย่าง2วันก่อนไงครับ
อืม
ไม่ได้เข้ามาเวลาทั้งในกลุ่ม Break
ครับ
เข้ามาในกลุ่มใหญ่ไงครับแต่วันนี้ก็ได้เวลาชดเชยมา
อืม
ครับ
จาก gap 5-6 นาทีเหมือนกันครับ
โหนี่เรียกว่า
ใช่
ก็มีสิทธิ์ขึ้นมาอาจจะขึ้นมา
warp ขึ้นมาเลยนะ
อ่า
top 10 GC ก็ได้ครับ
เรียกว่า warp ขึ้นมาเลยนะ
แต่ในส่วนอีก5คนเนี่ย อันนั้นเวลาค่อนข้างห่างกับกลุ่มใหญ่อยู่แล้วครับ เพราะว่า
ครับผม
มีการเบรกออกมาจากวันเมื่อวานที่มี
ครับ
14 คนออกมา
ครับผม
ใช่ครับผม
ก็สุดยอดครับวันนี้
อย่างมีเด้เนี่ยไม่เคยตกขบวนเลย
<laughs> เรียกว่าตีตั๋วได้ตลอด
ตีตั๋วได้ตลอดครับ
<laughs> โอ้เนี่ยคือถ้าคือเวลาอยู่ในกลุ่มถ้าเอาแต่หมกจังหวะที่มีการ split ออกไปเนี่ยหรือจังหวะการแยกออกไปเนี่ยถ้ามัวแต่แพ้ ฝังตัวอยู่ในตรงกลางเพื่อจะเอาเบาเนี่ยไม่ทันนะครับ แต่ถ้าออกมาข้างหน้าเนี่ยก็พร้อมที่จะออกตลอดเวลาแต่ก็จะเปลืองแรงตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นักกีฬาว่าจะเลือกเอาแบบไหนนะถ้าอยู่หน้าๆหน่อยเวลา split ก็สามารถตามทันแต่ถ้าเอาสบายแรงก็ไม่สามารถจะตามทันได้นะครับ
คือเราก็ต้องดูว่าแบบว่าตอนอยู่ในกลุ่มเนี่ยต้องเลือก position ให้ถูกด้วยว่าจะอยู่หน้าๆหน่อยแล้วแบบเสียแรงนิดนึงเพื่อให้ทันเกม
ครับ ครับ
หรือว่าอยู่กลางๆหลังๆเพื่อให้สบายๆแต่จะไม่ทัน
ครับผม
ในการที่จะมีคน break away ออกไปเลย
ครับผม
พูดง่ายๆก็คือตกขบวนแหละครับ
ตกขบวนนะตีตั๋วไม่ทันสมมติว่าอยู่ตรงกลางและข้างหน้าระเบิดออกไปนะครับระยะทางเนี่ยอาจจะเป็น50เมตร
50 เมตร
การ sprint จากตรงกลาง peloton เนี่ยเข้าไปถึงหน้าที่มีการเบรกออกไปจะใช้แรงเยอะมาก
ใช่ครับผม
ถ้าไปไม่ถึงนี่คือว้าเหวเลยนะตรงกลางเลยนะครับแล้วก็กลับโดน peloton ร่วมเหมือนเดิมนะฮะ
So you can see now that the cap has increased to 5 minutes and 28 seconds. It is nearly impossible for the peloton to chase the breakaway groups within 20 kilometers.
ครับ5นาที28วินาทีครับ คือ time gap ของ Breakaway กับ peloton ตอนนี้ครับ
ตอนนี้เพื่อนเขาบอกเพื่อนๆบอกว่าตอนนี้ถึงเขาที่สองนะจุดดูเหยี่ยวแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับ นี่ฮะคุณสาโรจน์นะฮะนี่ขึ้นมาขาดด้วยนะ <laughs> ดูเหมือนจะรับประทานอาหารไปด้วยในรถนะครับ <laughs> ขอแซวนิดหนึ่งนะ
พี่ปุ๋ยครับพี่ปุ๋ย
ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่นะเพื่อให้เกิด การแข่งขันจักรยานให้ได้นะครับ ทุกส่วนภาคนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะก็ขอบคุณด้วยนะครับผม
ครับ สถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย
นี่ภาพจากท้าย peloton นะครับ
เสื้อม่วงนะครับ หรือเสื้อ U23 ยังไม่เปลี่ยน
นะครับ
เพราะว่าอย่าง Bike Aid เสื้อ U23 ผู้ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการชิงเสื้อเนี่ยครับ ก็ไม่ได้มาในกลุ่มเป็นเจสซี่ไรเอาท์ไงครับ
ครับ
ไม่ได้เข้ามานะครับ
แล้วก็คามิกู
ครับ
ในอันดับ 2 ของเสื้อ U23 นะครับจะเป็นเจสซี่ไรเอาท์ แล้วก็อันดับ 3 เป็นชาลส์คามิกูของ
ครับ
Bike Aid ครับทั้งคู่
ครับ ตอนนี้กลุ่มเบรกนะสามารถผ่อนแรงได้เยอะนะเพราะว่าจะสังเกตนะตอนนี้จะมีรถ service เข้ามาถึง3ลำนะเพราะว่า1มีทีมของ All Star นะครับรู้ใจนะแล้ว Thailand All Star Thailand All Star แล้วก็ไทยคอนตินะครับก็จะมีรถ service ขึ้นมานะครับ
กลุ่มหน้ายังพยายามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับผมนี่นะยังไม่ได้ผ่อนนะยังมีจังหวะให้ศอกขึ้นมาช่วยกันลากนะครับ
แกปก็ขยายออกไปเรื่อยๆ ไม่มีเวลาให้ผ่อนแล้วครับ จนถึงใกล้ๆหน้าเส้นชัย
ถ้าแก็บขยับถึง6วินะ
6 นาทีใช่ไหมครับ
เวลาพูดนะ 6นาทีเนี่ยผู้นำเวลานี้เวลาจะโดน split ห่างมากนะครับ คือจะไม่
โอ้โหได้ยินเสียงวอแว่วๆมาจากทีมงานครับอีก
ครับ
20 กิโลเมตรเข้าเส้นชัยครับ
Only 20 kilometers left until we reach the finish line.
20 กิโลเมตรนะ
ครับ
And the gap from the breakaway groups to the peloton is over 5.5 minutes.
ครับจะกะไว้แล้วว่าประมาณบ่าย
ถ้า
2 โมง
ครับผมก็อธิบายง่ายๆนะ นาที1 กิโลประมาณ1 นาที 20 ถึง 30 วิ
ประมาณใช่ครับ
ก็คือประมาณอีก30 นาที
ครับ
3 ถึง 35 นาทีก็คือจบละนะครับใครที่อดใจรอตั้งแต่เช้าแล้ว อยากเห็นผู้ชนะรายการนะใกล้เข้ามาแล้วเฝ้ารอนะครับอีก35 นาทีใครที่ยังดูอยู่นะ like and share นะครับ โอ้เพื่อจะให้ ไปให้ถึงนะใครที่ยังไม่ได้แว่นนะครับก็ช่วย like and share นะจุดขึ้นอาจจะขึ้นไปมากกว่า7ตอนนี้ตอนเช้านะครับ นี่คือรายการแข่งขันนะระดับ International ที่จัดขึ้นในไทยนะ
Gap ยังขยับขึ้นลงแค่
ถามแก็บ
10 วิครับ ตอนแรกเป็น 5 นาทีครึ่ง ตอนนี้ก็ 5 นาที 20 ไม่ต่างกันจากเดิมมากครับผม
ครับผม
ซึ่งจากเส้นทางเราจะเห็นได้ว่ากลุ่ม Breakaway เนี่ยได้ขึ้นเขาก่อน
ครับผม
แล้วตอนนี้กลุ่ม peloton เพิ่งถึงตีนเนินบ้างครับ
อันนี้จังหวะนี้ถ้าเป็น breakaway 3ถ้าเป็นกลุ่มรวมกลุ่มเนี่ยกลุ่มขึ้นเขาเนี่ยอาจจะเป็นจุด ที่สามารถ breakaway ได้คือตัวเล็กเนี่ยหรือว่าคนตัวใหญ่ที่มีแรงมากอาจจะระเบิดตุ้ม สร้าง gap แล้วลงเนินก่อน gap จะขยายทันทีนะครับแต่ถ้ายัง มีกลุ่มออกไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีการโจมตีนะ
ใช่ครับผม มองว่า 6 คนนั้นนะครับ จะมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดในหน้าเส้นชัยครับ
ครับ ครับ ระดับจุดยุทธศาสตร์บางทีก็จะเกิดที่เนินเขาที่ชันๆนะเพื่อจะ split แต่ถ้าเป็นทางเรียบเองเนี่ยเรียบแบบสุดๆนะการที่จะเบรกออกนี่ค่อนข้างจะยาก
ต้องใช้
นะครับ
กลุ่มต้องใช้จำนวนมากครับ
ครับต้องใช้คนจำนวนมากถ้าเป็นเดี่ยวๆเนี่ยหมดสิทธิ์แต่ถ้ามีชันแล้วประมาณ 4% แล้วแบบสั้นๆแต่แบบฮุกขึ้นไวแล้ว2คนอาจจะ ออกไปแล้วออกไปเลยแล้วว่าจังหวะที่ลงเขาเนี่ยมันจะทำให้แกลบมันกว้างนะครับ ก็เป็น
ครับผมมีคอมเมนต์มาบอกว่าอยากรู้ความหมายของเสื้อแต่ละสีครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากเสื้อสีชมพู
เสื้อสีชมพูนะครับ เป็นเสื้อผู้นำเวลารวมครับ หรือเรียกว่า general classification
ครับผม
เป็นเสื้อที่เราพูดง่ายๆก็คือรวมเวลาของทุกการแข่งขันเนี่ยครับ แล้วดูว่า
อืม
นักปั่นคนไหนเป็นนักปั่นเวลาน้อยที่สุด เช่นวันนี้สมมติจบ
ครับผม
stage 3 เราผ่านมาแล้ว3
อ่า
stage
ครับ
นักปั่นที่เวลาน้อยที่สุดจากเวลารวมทั้งหมด
ครับ ครับ
จะได้ใส่เสื้อชมพูในอีกวันต่อมาครับ
อืมครับก็คือนักปั่นที่ยืนหนึ่งอยู่ณปัจจุบันก็จะใส่เสื้อสีชมพูนะครับอันดับที่สองต่อมาเสื้อสีเขียวครับ
เสื้อสีเขียวจะเป็นเสื้อเจ้าความเร็วครับผม
ครับ
เสื้อเจ้าความเร็วจะวัดกันตรงที่ใครได้ เก็บแต้มในส่วนของ Intermediate Sprint ระหว่างทางได้เยอะกว่ากัน
อืม
แล้วก็ใครได้ Sprint ในเข้าเส้นแล้วได้แต้มโบนัสต่างๆครับ
ครับ
เยอะครับ โดยไอเสื้อเขียวเนี่ยจะวัดกันเป็นแต้ม
ครับ
ไม่ได้วัดกันเป็นเวลาครับ
อืม
คนที่ได้เยอะที่สุดก็จะได้ใส่เสื้อสีเขียว
ครับผมเรียกว่าเสื้อเจ้าความเร็วนะครับที่3เสื้อม่วงครับหรือเสื้อ
ครับผม
U23 ครับ
เสื้อ U23 ก็จะเป็นคล้ายๆกับเสื้อของเสื้อสีชมพูครับ
ครับ
แต่ว่าของเป็นของรุ่นอายุ
อืม
under 23 ครับ
ครับผม
U23 ย่อมาจากว่าอายุต่ำกว่า 23 ปี เป็นเสื้อสำหรับนักปั่น
ครับผม
ดาวรุ่งครับ
ครับ
แล้วก็โดยคิดจากเวลารวมเช่นกันครับ
ครับผมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเสื้อครับที่จะทำการชิงชัยกันพรุ่งนี้เป็นวันแรกก็คือเสื้อลายจุดครับ Polka Dot Jersey ครับ
ซึ่งก็คือเสื้อเจ้าภูเขาครับเป็นการเก็บแต้มเช่นกันครับ
อืม
คล้ายๆกับ Intermediate Sprint แต่ว่า ไอ้ส่วนของ Sprint เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าจัดทางเรียบบ้าง
ครับ
ระหว่างทางของ stage ทางเรียบครับ แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเขาชัน
อืม ครับ
แล้วก็จะมีการเก็บแต้มกันที่บนยอดเขาประมาณนี้
ครับผมเก็บ King of Mountain KOM กันบนเขาพรุ่งนี้นะครับชิงเสื้อลายจุดครับนี่ความหมายของทั้ง4เสื้อ Special Jersey ครับที่มีอยู่ในรายการ Tour of Thailand ครับ
ก็วันนี้นะผ่านมาทุกฤดูสำหรับนักปั่นนะครับ
ครับ
จากฤดูฝน
อืม
ฤดูร้อนตอนนี้เข้ามาสู่ฤดูร้อนแล้วนะฝนไม่ตกนะครับถนนนี่แห้งนะ
ครับผม ถนนแห้งแล้วฮะแต่ว่ายังไม่มีแดดนะ
ยังไม่มีแดดนะ
แดดร่มๆวันนี้อากาศดีปั่นสบายมากเลยครับช่วยหนุนนักปั่นทุกท่านทุกคนมากๆครับวันนี้
Now, this will be a fight in between the Bike Aid and Thailand Continental Cycling Team for the pink jersey. It is up to the winner of the stage.
ก็ไล่กันมาดีนะครับ
20 kilometers to the finish line.
ครับ
ก็หลายทีมก็ช่วยกันผลัดกันวนลากนะครับก็ทำเวลาให้แก็บ ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะฮะ ต้องดูนะจังหวะสุดท้ายเนี่ยใครจะคมกว่าแล้วก็เฉือนเอาโพเดียมคือรางวัลใหญ่ของแต่ละวันก็คือโพเดียมนะครับ
อย่างเกมนี้ไม่ดูแล้วไม่ค่อยมีใครเสียเปรียบใครครับ เพราะว่า Bike Aid ก็มา
ครับผม
2 คน
ครับ
ไอ้ Thailand Conti ก็มา 2 คนครับ
ครับผม
ส่วนวาเลนตินเนี่ยก็มีความสามารถในการ sprint ได้ดี
สปรินต์ ครับผม
ส่วนอเล็กซ์เนี่ยครับอเล็กซ์อาจจะด้อยลงกว่าหน่อย เพราะว่าเป็นนักปั่นในด้านเก่งปีนเขาอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้
ครับ ครับผม
แต่อเล็กซ์ก็จะได้แบบเวลาที่กลับทวงคืนมาใช่ครับ
GC ขึ้นมานะครับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ
จากการหนีกลุ่มวันนี้
ครับผม
ก็คุ้มค่าเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะต่อยอดในการที่จะได้ขี่ขึ้นเขาหนีบนเขาได้
เพราะว่าถนัดในประเภทของตัวเองนะครับ
เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันของเขาครับ
ครับผม
นะครับ181 กิโลเมตรผ่านไปแล้วครับเหลืออีกประมาณ20 กิโลเท่านั้น
ไกลเข้ามาแล้วละหลายๆคนนี่ลุ้นนะเราก็ลุ้นเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ยาวนานนะตั้งแต่เช้านะครับอยากให้ทุกท่านได้รับความสนุกสนานแล้วเราก็ เต็มที่นะถึงจะเป็น6ชั่วโมง7ชั่วโมงแล้วก็พร้อมจะทำให้ทุกท่านได้สนุกสนานนะครับ
ครับ
We just need to wait and see what will happen in the breakaway groups.
ครับ ก็เมื่อสักครู่
It will decide the winner of the stage.
ครับก็เมื่อสักครู่นี้นอกจากในเรื่องของเสื้อแต่ละสีแล้วนะครับ ทุกๆ stage เนี่ยยังมีอีกหนึ่งรางวัลก็คือ Most Combative Rider นะครับหรือนักปั่นจอมบู๊ นักปั่นจอมบู๊ของแต่ละ stage นะครับ ทุกวันก็จะมีการอัปเดตกันอย่างวันนี้ตัวเต็งเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นพี่ติ๊ก
ผู้ที่ขี่คนเดียวมาประมาณ
นะครับ
80-90 โลครับ
เกือบ 100 โล
เกือบ 100 โล
โอ้เนี่ย ครับถ้าเปโลตองไม่รวมกลุ่มเร่งนี้อาจจะไม่เข้าเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม แป๊บเดียวครับ ไม่เห็นตอนทันเลย
แป๊บเดียวนะ ครับผม อันนี้นักปั่นจากวูดแลนด์นะ ENKKU นะก็
วันนี้เราได้เห็นท่าทางจากกลุ่มทีมคลับมากมายครับทั้ง
ผม
Grand Thornton ทั้ง Fisherman Friend ทั้ง ENKKU
แล้วก็ทางเลนโซ
จาก Woodland ครับ
นะครับ
จาก Lenso
ครับหลายก็วันนี้มีการโชว์ลีลาของทีมขับนะฮะเรียกว่าสนุกสนานกันไปนะครับวันนี้ หลายท่านก็ดูรายการแข่งขันต่างๆมาก็มีความสนิทสนมรู้จักกับ แฟนคลับของนักปั่นต่างๆก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะฮะ
ครับผมน้องตะวันครับมีคำถามมาปั่นแล้วหัวใจขึ้นสูงเนี่ยต้องฝึกยังไง ปั่นแล้ว heart rate สูงเหลือเกิน
อันนี้ คำถามอยู่ที่ร่างกายของคนด้วยครับแล้วก็อยู่ที่การฝึกซ้อมด้วยครับ
อืม ครับ
แต่ยังไงถ้ายิ่งฝึกซ้อมนานขึ้นไป หัวใจก็จะยิ่งต่ำลงมาเรื่อยๆครับก็คือพูดง่ายๆก็คือร่างกายฟิตขึ้นนั่นแหละครับ
ครับผม ครับเนี่ยอยู่ที่การฝึกซ้อมนะถ้าฝึกบ่อยๆเหมือนคนวิ่งเหมือนนักฟุตบอลเหมือนนักกีฬาทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ หัวใจก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
กล้ามเนื้อหัวใจจะแข็งแรงขึ้น เลือดจะสูบฉีดทีนึงก็จะได้ทั่วถึงร่างกาย
อืม
อัตราการสูบฉีดของหัวใจก็จะได้น้อยลงเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็ ตำรวจก็มีการ ช่วยเหลือด้านจราจรนะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึง องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของทุกพื้นที่ฮะที่แข่งกัน6วันเนี่ยดูแล
ครับผม
การจราจรได้เป็นอย่างดีครับ
ก็จะเห็นว่าไม่มีรถสวนเข้ามาเลยนะก็วันนี้เป็น เรื่องที่ดีนะ
อืม
แล้วก็อุบัติเหตุน้อยมากการเกี่ยวล้มวันนี้นะจนถึงช่วงนี้ไม่มีเลยนะครับเรียกว่าปลอดภัยและเซฟนะครับ เรียกว่าใช้ถนนได้เต็มที่นะครับวันนี้
มีผู้ชมสอบถามมาว่าก้อนสีส้มที่ติดหน้าตะเกียบคืออะไรครับ
อืม
อันนี้คือ
จะเป็นชิปที่จับเวลาของนักปั่นครับในการเข้าเส้น
ครับผม
เป็นเซ็นเซอร์ที่ติดกับเป็น
อืม
GPS เลยครับ
ครับก็เหมือนนั่นแหละก็จะติดไว้ถ้าเกิดว่าเข้าเส้นเมื่อไหร่ก็จะ
ก็จะวัดเป็นเวลาเลยครับ
วัดเวลาจากชิปตัวนี้
ใช่ครับผม
ครับผม
4นาที44วินาทีครับ time gap ปัจจุบัน
ยังสามารถโอนอินขาโค้ชตั้มได้ไหมฮะเผื่อจะยังใกล้นะยังมีเวลาให้นะครับ
ได้ครับ
This is a view from the peloton leading by the Thai national team riders ยุทธนามโน following by สุรนาถคงสุข and นพชัยกล้าหาญ ตอนนี้จะเป็นทีมไทยแล้วก็ทีมไทยคอนติขึ้นมา
ครับผม
คุมเพจของ peloton อย่างเดียวเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ เร่งข้างหลังนี้เป็นตองก็เร่งนะครับ เนี่ยจังหวะนี้เร่งมาแล้วนะครับงูขาวไปแล้วคนนี้สับกันแล้วนะ โหนะความเร็วเริ่มสูงกันอีกแล้วนะครับ
เอาละครับ
มีคน
มาแล้วครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
มาแล้วนะ
สวัสดีครั้งครับพี่เดียว
ครับผมพี่ตั้มตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไป
พี่แม็ก แล้วก็น้องตะวันครับ ฮะ <laughs>
ตอนนี้
ได้ยินไหมครับครับ
ที่ครับผมตอนนี้ เราต้องมีไทยคอนติ2คนและอเล็กซ์อีก1ครับเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ครับพี่ตั้ม
ครับ สถานการณ์เราตอนนี้ก็เสื้อผู้นำก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์12นะครับของไบเอท ฮะ เป็นเบอร์12ที่เมื่อวานเข้ามาเป็นที่3นะครับ
อือหือ
แล้วก็สลาวุธก็จะขึ้นมาเป็นที่2นะฮะ แล้วก็มาตูมก็จะเป็นที่3 overall นะครับ
ครับ
ส่วนอเล็กเนี่ยเมื่อวานโดนไป5นาทีกว่าๆนะครับก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้แต่ก็มีเวลาเสียเปรียบอยู่5นาทีกว่าๆ
ครับ
คนต่อไปที่จะเป็นอันดับที่4ก็คือวาเลนตินมิเตครับ
ครับ
ครับผม
วาเลนตินเมื่อวานอยู่ในกลุ่ม14คนด้วย
แล้วก็เป็นเบอร์ 13 ของไบเอทครับสถานการณ์ขณะนี้ก็ เมื่อกี้คุยกับสลาวุธนะครับว่า ก็คงไป เอา stage นะครับที่เส้นชัยนะ คู่ต่อสู้ก็น่าจะเป็นวาเลนตินนะครับที่ sprint ได้ดีครับ แต่ว่ามาตูมก็ไม่ใช่ธรรมดาครับมาตูมก็สามารถที่ จะป่วนเกมได้อยู่ครับ แล้วตอนนี้ผมก็บอกให้คอนติด้านหลังนะครับ ไล่ปิด gap ขึ้นมานะครับให้อยู่ประมาณไม่เกิน4นาทีเพราะว่าไม่งั้นเวลาของน้องเฟรมจะหลุด
อ๋อ
ครับเพราะว่าเวลา GC ของเฟรมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยยังอยู่ที่2นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้เปิด gap เกินไปกว่า5นาทีเนี่ยเวลาของเฟรมก็จะหลุด นะครับตอนนี้ก็ให้ขุนพลด้านหลังเนี่ย ไล่ปิด gap ขึ้นมาครับให้อยู่ประมาณสัก3นาทีที่เส้นชัยก็โอเคครับก็ถือว่าเราคุมเกมได้หมดครับ
ครับผมโอ้โหทำวันนี้ อันนี้คือก็อยู่ในแผน
ครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ถ้าเกิดเป็นกลุ่มใหญ่นะครับก็วางตัวไว้ให้เป็นธนาวุฒิครับแต่ก็เป็นแผนสำรองไว้นะครับถ้ามีกลุ่มแตกก็ต้องเป็นสราวุธครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงครับเป็นกลุ่มแตกครับ
โอเคครับก็คือนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ตอนนี้
ครับ
time gap อยู่ที่ประมาณ
ตอนนี้4นาทีกว่าๆนะครับผม
4นาทีกว่าๆหลังจากนี้ในระยะทางที่เหลืออีกไม่ถึง20กิโลเมตรกลุ่มใหญ่ข้างหลังต้อง speed ขึ้นมาให้เหลือไม่เกิน3นาที
ครับ ครับ สัก3นาทีครึ่งหรือไม่เกิน4นาทีสวยครับ
อืม
ครับ
โอเคนะครับผมโอเคฮะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันหน้าเส้น
ครับ ก็รอลุ้นพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้สนุกแน่ครับครับ
ครับผมโอเคฮะเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันที่เหลือคือตอนนี้รอลุ้นกันหน้าเส้นแล้ว
ตอนนี้ ก็เหลืออีก13กิโลเมตรเป็นไทยครับ
ครับผมโอเคครับพี่ตั้มครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
So now there's only 13 kilometers left until we reach the final.
ตอนนี้ก็เข้าใจสถานการณ์ไปด้วยกันนะครับ จากพี่ตั้มบอกว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มหลังเนี่ยมี time gap ยื่นออกไปเกินกว่า 4-5 นาทีเนี่ยจะส่งผลต่อธนาวุฒิสนิกวาทีที่เมื่อวาน
เป็น ธนาคารชัยสมบัติครับ
อ๋อโทษครับจะส่งผลต่อน้องเฟรมธนาคารนะครับ
เพราะว่าจะมีผลต่อเวลารวมค่อนข้างมากครับ ใช่ครับ
วันนี้เฟรมไม่ได้ขึ้นมาอยู่กลุ่มหน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮะสถานการณ์ก็คือ กลุ่มหลังจะต้อง ทำเวลาขึ้นมาให้มีแกปห่างกันไม่เกิน4นาทีอยู่ที่3นาทีกว่าๆได้ซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าตอนนี้ ทีมที่ตั้ง ขบวนอยู่ด้านหน้าของกลุ่มหลังก็คือ
ครับ
ทีมชาติไทย
ทีมชาติไทยและไทยคอนตินะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ มีการวางแผนซ้อนแผนนะอย่าก็ไม่ให้ คนที่เราได้เปรียบเสียเวลานะ ก็คือต้องตั้งความเร็วนะครับ
คือยังไงตอนนี้เพลโตองก็ไม่สามารถไล่กลุ่ม Breakaway ทันได้อยู่แล้วครับ
ครับ
ด้วยระยะทางที่ประมาณ 5 4 นาที 5 นาทีนะครับ
ครับ
แต่ว่า ทางทีมชาติไทยเนี่ยก็พยายามจะลด gap ให้ได้เพื่อให้คุมเวลาของธนาคารชัยสมบัติให้อยู่ใน potential นักปั่นที่จะมีเวลาลุ้นใน GC ครับผม
อ๋อ อย่างเงี้ยที่เหลือตอนนี้ก็คือกลุ่มหลังไล่ขึ้นมาเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาและน่าจะยังไงก็รักษา time gap ได้แน่นอนและเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันกับกลุ่มหน้า6คนนี้ครับว่าที่1เนี่ยจะเป็นใคร
ถ้าใครจะคมกว่าในจังหวะสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับ
นะก็ไปกันต่อนะอีกเหลือไม่อีก
ประมาณ13กิโลเมตรที่พี่ตั้มบอกเมื่อสักครู่นี้
ทางพี่บาสคาดเดามาว่าน่าจะจบ
ไกลแล้วฮะ
sprint กันกลุ่มหน้าครับ กลุ่ม Breakaway 6 คน แต่ว่าอาจจะมีการเล่นกันก่อนสักประมาณโล2โลสุดท้าย
ครับ
อาจจะมีการยิงหนีกันลองเชิงกันอย่างเงี้ยครับ
ก็มีการลองเช็คแรงก่อนว่ายังของยังเหลือไหมนะ
ครับ
อาจจะเป็นอเล็กซ์ที่เลือกที่จะเล่นก็ได้ครับ เพราะว่า sprint อาจจะสู้กับวาเลนติน หรือว่าทางสลาวุธไม่ได้
ครับ จะเสียเปรียบในลูก sprint แต่ว่าเขาต้องยิงก่อนเพื่อเอาระยะนะครับ
เราต้องรอลุ้นกันครับผม
นี่นะเกมยังเดินยังต่อเนื่องนะครับ
So there's a chance that the breakaway groups will end in a sprint, but before that, there'll be a massive or maybe an aggressive attack by someone in the breakaway group.
นะครับอย่างที่เราเห็นนะถนนเรียบๆแบบนี้นะถ้าท่านอยากจะไปตามรอย Tour of Thailand นะครับ เส้นทางอย่างที่ Race Director บอกนะครับเส้นทางเราพยายามจะเลือกเส้นทางที่สวยและคุณได้ซึมซับบรรยากาศของแต่ละจังหวัดได้อย่างเต็มที่นะฮะมีทั้งเลียบทะเลนะเราจะใช้ถนนใหญ่น้อยมากเราจะเน้นถนนที่เป็นริมทะเลเป็นหลัก ปั่นไป ถ้าสมมติเป็นคาเฟ่ไลท์หรือว่าไปปั่นกับเพื่อนเนี่ยเราสามารถปั่นไปแล้วแวะกินอาหารนะจาก บริเวณพื้นที่ท้องถิ่นนะครับใครอยากกินทะเลก็อาจจะมีร้านที่
ครับ
ร้านทะเลหรือว่าใครที่ชอบสดก็คือไปปั่นตอนเช้าตอนเย็นมาปาร์ตี้ที่พักของตัวเองหรือที่เป็นโรงแรมนะครับอาจจะซื้อมากินนะครับก็เป็นการส่งเสริมธุรกิจในชุมชนเหล่านั้นให้
ครับ ได้เลย ครับ ครับในท้องถิ่นของชุมพร
ครับแล้วสมมติว่าเราไปกันเยอะนะฮะ ที่พักก็จะเต็มนะก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ความเร็วก็ยังคงต่อเนื่องเรื่อยๆครับสำหรับกลุ่ม Breakaway
ครับ
ยังไม่มีท่าทีที่จะเบาลงกันแต่อย่างใด
นี่ฮะ ถนนนี้ได้ใช้ได้เต็มที่นะครับ เนี่ยรายการแข่งขันแบบนี้นะ1 ปีมีครั้งเดียวนะขออดใจกันนิดหนึ่งนะทุกท่านที่แบบอุ้ยทำไมปิดถนน
ครับ
เป็นการแข่งขันแล้วก็จะมีให้เห็นภาพนะครับถ้าเราขี่รถเนี่ย ความเร็วเป็นร้อยนะเราจะไม่ซึมซับบรรยากาศเหล่านี้เลย
ครับ
แต่ถ้าเราขี่ด้วยความเร็ว 40-50 เนี่ยเราจะเห็นสภาพภูมิประเทศ
อ่า
และความน่าท่องเที่ยวนะฮะเราจะซึมซับไปตลอดทางนะครับ
ครับผม
อย่างเส้นทางเมื่อกี้อย่างเงี้ยครับเราจะเห็นเทคนิคการที่นักปั่นตัดโค้งกันชอบขี่กันริมถนนอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ขี่กลางถนนใช่ไหมครับ
ครับผม
นักปั่นเลือกที่จะใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดครับ
ครับผม
เช่นแบบออกโค้งมาก็ตัดไปอีกฝั่งหนึ่งเลย
ใช่ครับ
เหมือนเป็นอารมณ์ลัดไปในตัวครับ
ผมเรียกว่าใช้โค้งให้เป็นประโยชน์นะฮะ
ให้เป็นประโยชน์ใช่ครับ
ในส่วนที่โค้งหนักๆนะนักกีฬาก็จะเบี่ยงจากซ้ายแล้วออกขวานะ ในเลนที่เดินซ้ายนะ ปาดจากขวาเข้าซ้ายปุ๊บแล้วเอาอีกทีเนี่ยก็จะ control กับความเร็วได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ control ความเร็วแล้วก็ control รถให้อยู่ด้วยไม่ให้หลุดโค้ง
ครับ ผม
เกินไปครับ
นะก็ทักษะการแข่งนี้เหมือนมอไซค์การขี่นะครับความเร็วนะแต่ว่าความเร็วอาจจะช้ากว่าแต่เทคนิคการปาดโค้งต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะการของความเร็วนะครับ
สราวุธสิริรณชัยนะครับ ต่อด้วยมะตูมพีรพลชาวเชียงขวาง
ตอนนี้เรามี3คนนะ ในที่ปั่นด้วยกันนะอาจจะคุ้นชินพละกำลังกันอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูว่าใครจะจบจังหวะสุดท้ายได้ดีนะ
อาจจะได้เห็นการเล่นจากนักปั่นสายเขาเช่นอะไร ก่อนจะถึงเส้นชัยครับไม่ก็เป็นแองเกเล่น
นะครับ ครับ
จากทีมไบค์เอทครับผม
ตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาหน้านี้ขอบสูงกันหมดนะ
แต่สำหรับสาย sprinter อย่างเงี้ยผมมองว่าน่าจะต้องรอ
โอ้โห
sprint กันหน้าเส้น
ครับผม
เช่นมิเด้อย่างเงี้ยครับ
เห็นว่ามีการโยกรถมีการเด้งเบาๆนะเหมือน เบาบอลนี่คือ แต่ถือว่าถ้าปั่นแบบนี้นะแล้วไม่มียางรั่วนี่หัวโชคดีมากนะ โหนี่